มีบ้านไหนเป็นเหมือนกันบ้าง คุณยายชอบทำงานตลอดเวลา ไม่ค่อยจะพักเลย แถมเหงื่อก็ออกเยอะมากๆ ต้องเช็ดตลอดเวลา แต่ผิวผู้สูงอายุเป็นผิวที่บอบบางมาก เลยต้องหาทิชชู่ที่ปลอดภัยและมีคุณภาพ นี่เลยค่ะ ทิชชู่เปียกซีเคียว ทิชชู่เปียกซีเคียวช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย ใหญ่กว่าทิชชู่เปียกทั่วไปเยอะมาก เมื่อเอามาเทียบกัน มีขนาดแผ่นที่ใหญ่มาก ใช้แผ่นเดียวก็เพียงพอ ปราศจากแอลกอฮอล์ สารกันบูด หรือสารเคมีอันตราย มีวิตามินอ e ีและอะโลเวราบำรุงผิวให้นุ่ม ใช้ได้ทั้งผิวเด็กและผู้สูงอายุ สะอาดอ่อนโยน ปลอดภัย แม้ผิวที่บอบบางที่สุด และเหมาะสำหรับผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้ที่มีผิวแพ้ง่ายมากๆ ส่วนคุณพ่อก็ใช้เช็ดหน้าเช็ดตัวเวลาเดินทาง ใช้กันทั้งบ้านเลยค่ะ คนที่ชอบที่สุดก็แม่นี่แหละ มีขายทั้งรุ่น 50 แผ่นและรุ่น 100 แผ่นให้เลือกค่ะ หากใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าเลยนะคะ